I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ ฟุตบอลประจำวันที่ 19 นะครับผมวันอาทิตย์นะครับบอลเยอะอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับที่เด็ด 4 ตัวเน้นๆนะครับที่ วิเคราะห์มาตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูที่เมื่อวานนะครับ4คู่ที่ให้ไปก็จะเป็นทางด้าน คู่แรกนะครับเอเปปซูซูกิครับนะครับ ที่ให้ลองสิงคโปร์ไปนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีมากนะครับผม ชนะสิงคโปร์ไป 2-0 นะครับส่วนทางด้านคู่ที่2เนี่ยก็เป็นทางด้านของ ต่ออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลก็บุกไปถล่มลีดยูไนเต็ดคาถิ่นนะครับ 1-4 นะครับผมลุย ก็ทางด้านของคู่ที่3แอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่ครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับสาเหตุนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ทางด้านคู่ที่4ก็ให้ลองเอลเช่นะครับเอลเช่ก็บุกไป แพ้ให้กับบาร์เซโลนา 3-2 นะครับ ก็ได้อยู่นะครับเพราะว่า บาร์ซ่าชนะไม่ถึงราคาบอลนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดู4ตัวเน้นๆนะครับ ลุยกันติจ้ะ ก็คู่แรกเลยมาที่พรีเมียร์ลีกนะครับผมนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับผม ก็ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนี้ก็แข่งไป8นะครับ5นัดนี้ก็ชนะ1นะครับเสมอ1แพ้3ครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 นะครับส่วนทางด้านของแมนซิตี้นี่ ฟอร์มดีมากนะครับเกม5นัดหลังสุดก็ชนะ4แพ้1นะครับการแพ้ ไลป์ซิกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็นัดล่าสุดก็ ถล่มลีดมา 7-0 นะครับผมถือว่าโหดมากนะครับ งานนี้ก็ไม่น่าจะพ้นแมนซิตี้นะครับบุกสะเทือนถึงที่แน่นอนวันนี้ เพราะว่าฟอร์มโหดมากนะครับนัดล่าสุดก็อย่างที่บอกครับถล่มลีดไป 7-0 นะครับทำให้7เกมลีกที่ผ่านมาคว้าชัยรวดเลยนะครับแล้วก็ยิงกันรวม20ประตูเลยนะครับเรียกว่าช่วงนี้คุณภาพของจริงเลยนะครับ แต่ก็เกมวันนี้ก็ยังมั่นใจในความเขี้ยวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยู่นะครับเพราะว่า ทางนิวคาสเซิลเนี่ยต้องมาเจอหน้ากับ ชะตากรรมมันโหดร้ายนะครับหลังล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเลสเตอร์ 0-4 นะครับ ต่อด้วยแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 นะครับ ก็หลังจากเกมวันนี้แล้วก็จะมีคิวพบกับแมนยูนะครับ เป็นอะไรที่ซวยนะครับอันนี้ช่วงนิวคาสเซิล อาการก็น่าจะหนักต่อเนื่องนะครับ ฟอร์มของนิวคาสเซิลนะครับ ถ้าดูจาก2เกมที่ ปลาชัยยับขนาดนี้นะบอกเลยว่าต้านทานความแข็งแกร่งของแมนซิตี้ไม่ไหวแน่นอนครับเกมนี้ ผมให้ต่อแมนซิตี้ครับ ชัวร์ลุย มาคู่ที่2ครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับวูฟนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับผม วูฟนี่5นัดหลังสุดก็ชนะ1นะครับเสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะไบรตันมาถึงถิ่นนะครับ1-0นะครับส่วนทางด้านของเชลซีนี่ ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเอเวอร์ตัน1-1นะครับผม ก็ต้องบอกว่าวูฟนี่อาจจะมีลุ้นถึงแชร์แต้มได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง การเผชิญหน้ากับปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะหลายหลายคนนะครับแต่การบุกไปเอาชนะไบรตัน 1-0 ด้วยผู้เล่นชุดนี้ น่าจะพอเรียกขวัญกำลังใจกลับมาได้อีกครั้งนะครับแถมจุดเด่นของวูฟเนี่ยก็คือเกมรับที่เล่นอย่างมีระเบียบวินัยนะครับ ประกอบกับทางด้านเชลซีเนี่ยที่ไร้เงาแกนหลักนะครับเนื่องจากพิษโควิด -19 ก็เริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งนะครับในอังกฤษ ทำให้โทมัสทูเคิลเนี่ยต้องตัดสินใจ rotation และงัดทุกอย่างออกมาใช้แน่นอนครับวันนี้ จากเกมล่าสุดที่เจ้าเอเวอร์ตันมา 1-1 เนี่ยก็ ไม่ออกมาแบบเกมออกมาไม่ดีเลยนะครับพลาดบ่อยใช้โอกาสเปลืองนะครับ แม้กระทั่งสมาธิกับเกมก็ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่เจ้าบ้านเนี่ยวันนี้จะมีหวังแบ่งคะแนนเหมือนกันนะครับเกมนี้ผมใจผมนะผมให้ลองวูฟนะครับ 1.0 ลุย ก็มาคู่ที่3นะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมสเปอร์นี่ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับผม นัดล่าสุดก็ชนะนอริชไป3-0นะครับส่วนทางในลิเวอร์พูลนี่ ชนะ5หลังนัดนี่ชนะ5ครั้งเลยครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ ชนะนิวคาสเซิลมา3-1นะครับผม ก็ต้องมองว่าชั่วโมงนี้ก็หยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าอยู่บนเส้นทางชนะรวด8หนท้ายทุกรายการที่ลงเล่นเลยนะครับแล้วก็ยิงไปรวมๆ21ประตูเลยทีเดียวนะครับ ชนิดที่กด2กด3มันว่าเล่นเลยนะครับผมแม้ว่าสภาพของทีมก็จะถูกพิษโควิด -19 เล่นนะครับอย่างที่บอกไป แต่ขุมกำลังที่เสริมอยู่ก็ยังพอทดแทนได้นะครับแล้วก็อยู่ในระบบแท็กติกเดิมได้แบบไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแน่นอนครับวันนี้ตัดภาพมาที่สเปอร์ในเกมล่าสุดก็ถูกเลื่อนออกไปอีกครั้งนะครับนั้นทำให้แมตช์นี้จะเป็นการ ลงแข่ง ครั้งแรกในรอบ2สัปดาห์เลยนะครับสิ่งที่หายไปก็แน่นอนอยู่แล้วครับ แมตช์ฟิตเนส สำหรับการรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับความพร้อมของนักเตะนะครับที่จะ ล้าสนามไปนานนะครับมีผลกระทบแน่นอนครับแถมผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกก็ เกมรุกไปจนถึงแดนหลังเนี่ยก็โดนโควิดเล่นเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่จะขอ ต่อลิเวอร์พูลนะครับลุย ก็เนี่ย4ตัวที่ให้ไปวันนี้ครับผม เอ้ยยัง 4-3 อยู่ ก็มานี่ กระโดดมาลาลิก้าเลยดีกว่าครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิสนะครับผม คาดิสก็ได้นะครับโอ้มาดริดนี่ฟอร์มดีมากนะครับเกมนี้5นัดหลังสุดก็ชนะรวดเลยนะครับ5นัด นัดล่าสุดก็ชนะแอตมาดริดมา 2-0 เลยนะครับส่วนคาดิสเนี่ยก็ ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็ชนะอัลบาเซเต้นะครับในบอลโกปาดาเลนะครับมา 1-0 นะครับผม ชั่วโมงนี้ก็ ใครจะหยุดมาดริดนี่ก็ยากอยู่นะครับกับสถิติเข้าวิน10นัดติดเลยนะครับ อีกทั้งยังปราบทีมแก่งๆมาแล้วครับทั้งเซบีย่าอินเตอร์มิลานแอตมาดริดรวมถึงบาร์เซโลนานะครับเพราะฉะนั้นทีมท้ายตารางอย่างคาดิสนี่ก็คงจะรอดกลับไปยากนะครับ เชื่อว่าวันนี้มาดริดใส่แน่นอนครับ อย่าง เกมเยือนของคาดิสนี่โดนไปรวมๆ7ลูกเลยนะครับ ก็7ลูกรวม7ลูกก็ยังเป็นแบบคู่แข่งที่แบบอยู่แบบท้ายๆตารางด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยวัดจากราคา 1.75 ผมว่ามองว่ามันไม่แพงเกินไปนะครับหากมองฟอร์มมาดริดตอนนี้นะครับ แล้วก็ผลงานที่แย่ของคาดิสนะครับเกมนี้ยังไงก็มาดริดครับลุย ก็4คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับผม คู่แรกต่อแมนซีนะครับคู่2รองวูฟนะครับคู่3นี่ ลิเวอร์พูลชูชัยชัวร์แล้วก็คู่ที่4เรอัลมาดริดนะครับผมได้อยู่แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันพรุ่งนี้วันที่20นะครับอาจจะมีบอลเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็กดติดตามกันได้นะครับหรือว่า แอดไลน์มาที่ slbf30 นะครับหรือว่ากด คลิกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันพรุ่งนี้ครับผมลุย